เช็คประวัติตัวเองก่อนตัดสินใจไปเรียนภาษาที่ออส ถ้าน้องๆมีประวัติประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากจะไปเรียนภาษาที่ออสเตรเลีย เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าได้เลย เพราะว่าวีซ่ามีโอกาสผ่านสูงมาก หนึ่ง. ประวัติการเรียนหรือว่าการทำงานที่จะต้องใช้ภาษาจริงๆ ถ้าน้องๆเป็นเด็กจบใหม่นะคะ หรือว่าต้องการที่จะไปทำงานในบริษัทต่างชาติ น้องๆเนี่ยถือว่ามีประวัติที่สอดคล้องกับการไปเรียนภาษาทำให้น้องๆมีโอกาสได้รับวีซ่าผ่านสูงมากค่ะ สอง. มีพันธะบางอย่างอยู่ในประเทศไทย ถ้าน้องๆมีงานประจำนะคะ หรือว่ามีครอบครัวที่ต้องกลับมาดูแล หรือมีทรัพย์สินในประเทศไทยอย่างเช่นบ้านรถที่ดินคอนโด น้องๆเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะได้วีซ่าผ่านสูงมาก เพราะว่าน้องๆมีพันธะที่จะต้องกลับมาในประเทศไทยค่ะ สาม. การไปเรียนภาษาอังกฤษต่อยอดเป้าหมายในชีวิต หรือว่าต่อยอดเป้าหมายทางด้านการทำงานค่ะ เรื่องนี้เหมือนจะไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมีเป้าหมายการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะไปเรียนต่อเป็นระดับ Diploma Bachelor หรือว่า Master หรือแม้กระทั่งการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะสอบ ไอเอลส์ นะคะ เพื่อที่จะเข้าทำงานหรือว่าเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่ง เป้าหมายเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ Immigration เชื่อว่าเราอะมีความจำเป็นที่จะต้องไปเรียนจริงๆ แล้วก็ทำให้มีโอกาสได้รับวีซ่าผ่านสูงมากขึ้นค่ะ สี่ นะคะ คือน้องๆจะต้องมี statement ที่ดี แล้วก็จะต้องมีประวัติการเดินทางที่ดีค่ะ น้องๆเนี่ยจะต้องมีเงินในบัญชีเพียงพอตามที่ Immigration เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยจะต้องไม่เคยมีประวัติการเดินทางที่ไม่ดี อย่างเช่นการไป overstay ที่ประเทศอื่น ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่มีประวัติเหล่านี้เนี่ยน้องๆจะมีโอกาสได้รับวีซ่าผ่านสูงมากอย่างแน่นอน ถ้าน้องๆดูคลิปจบแล้วแต่ว่ายังไม่มั่นใจนะคะ น้องๆสามารถติดต่อพี่ๆ SOL Edu เพื่อให้มาช่วยประเมินความเสี่ยง หรือว่าวางแผนด้านการเรียนแล้วก็การยื่นวีซ่าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และถ้าอยากรู้ว่าประวัติแบบไหนที่จะต้องระวังให้น้องๆดูคลิปถัดไปในช่องได้เลยค่ะ